ให้ทุกคนตั้งกายให้ตรง กำหนดสติคือความรู้สึกทั้งหมดของเราอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ความรู้สึกของเราไหลตามลมหายใจออกมา จะใช้คำภาวนาอะไรก็ได้ที่เรามีความถนัดมาแต่เดิม ถ้าเผลอสติไปคิดถึงเรื่องอื่น รู้ตัวเมื่อไร ให้ดึงความรู้สึกของเรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาเสียใหม่ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2558 สิ่งที่อยากจะบอกกล่าวแก่พวกเราก็คือว่า การปฏิบัติธรรมนั้น อย่าทำเรื่องยาก แม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสถึงแนวทางการปฏิบัติไว้4สายด้วยกัน ได้แก่ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติก็ลำบากบรรลุก็ยาก ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบากแต่บรรลุเร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติสบายแต่บรรลุยาก และสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติง่ายๆบรรลุก็เร็ว การจะปฏิบัติธรรมของเรานั้นต้องหวัง ว่าเราปฏิบัติแล้วต้องได้ผล การที่ปฏิบัติแล้วจะได้ผล และเป็นวิธีที่ไม่ยากก็ต้องจับลมหายใจเข้าออกของเราเป็นหลัก เมื่อลมหายใจเข้าออกของเราเริ่มทรงตัวแล้ว ก็ให้ทุกท่าน ทบทวนศีลของตนทุกสิกขาบทให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ทำความเคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้แน่นแฟ้นจริงจังไม่ล่วงเกินด้วยกายวาจาหรือใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ตัวอยู่เสมอว่าเราต้องตาย ถ้าตายแล้วเราขอไปพระนิพพานแห่งเดียว เมื่อความรู้สึกของเรามั่นคงแล้วก็ให้จับลมหายใจพร้อมกับภาพพระ จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เรารักเราชอบ หรือว่าเป็นวัตถุมงคลรูปพระพุทธรูปที่เรารักเราชอบเป็นพิเศษ หายใจเข้าให้ภาพพระไหลตามลมหายใจเข้าไป หายใจออกให้ภาพพระไหลตามลมหายใจออกมา น้อมจิตน้อมใจของเราด้วยความเคารพและเชื่อมั่น ว่านั่นคือพระพุทธนิมิตแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธเจ้าของเรานั้นไม่ได้อยู่ในที่ใดเลยนอกจากพระนิพพาน ให้ทำความรู้สึกว่าการที่เราเห็นพระองค์ท่านคือการที่เราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่าน การที่เราอยู่ใกล้กับพระองค์ท่านคือเราอยู่บนพระนิพพาน กำหนดลมหายใจพร้อมกับภาพพระและคำภาวนาที่เราถนัดดังนี้ ถ้าเผลอสติคิดถึงเรื่องอื่นก็ให้ดึงกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกเสียใหม่ ถ้ารู้สึกว่ากำลังใจของเราเต็มที่แล้วก็ให้กำหนดใจแผ่เมตตา ไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่า ว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เรายินดีเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลก การแผ่เมตตานั้น จะกำหนดเป็นกระแสแผ่ออกไปดังที่เคยให้คำแนะนำมาหลายทีก็ได้ หรือว่ากำหนดนึก ด้วยความ เต็มอกเต็มใจด้วยความตั้งใจว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร เราเป็นมิตรกับคนและสัตว์ทั่วโลกก็ได้ เมื่อกำหนดแผ่เมตตาไประยะหนึ่งก็ใช้กำลังสมาธิของเราไปมาก กำลังใจก็จะวิ่งกลับเข้ามาหาการภาวนา เราก็จับลมหายใจพร้อมกับภาพพระและการภาวนาของเรา พออารมณ์ใจทรงตัวตั้งมั่นแล้ว ก็หันมาพิจารณาร่างกายนี้ ให้เห็นชัดๆว่าร่างกายนี้มีความไม่เที่ยงเป็นปกติ เกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปในท่ามกลาง และสลายตัวไปในที่สุด มีความทุกข์เป็นปกติ ไม่ว่าจะทุกข์ของการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ การปรารถนาไม่สมหวัง การกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจเป็นต้น และท้ายสุดร่างกายนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ไม่สามารถยึดถือมั่นหมายได้ เพราะว่าประกอบขึ้นจากธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม ให้เราอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น ถึงเวลาก็เสื่อมสลายตายพังไปตามเหตุตามปัจจัย เราเองก็ตั้งเป้าไว้ว่า ถ้าหากว่าร่างกายนี้เสื่อมสลายตายพังลงไปเมื่อไหร่ เราต้องการที่จะไปพระนิพพานแห่งเดียว แล้วเอาใจจดจ่ออยู่กับพระและการภาวนาของเราอีก ทำสลับไปสลับมาดังนี้ งานของเราก็จะมีไม่มาก และมุ่งเป้าตรงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนพระนิพพาน ถ้ากำลังใจของเราสามารถปลดวางร่างกายนี้ได้ ปลดวางความปรารถนาการเกิดได้ เราก็จะไปพระนิพพานได้อย่างแท้จริง ลำดับต่อไปให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะรับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา เนี่ยทุกคนก็แค่คลายกำลังใจมานะจ๊ะแบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่ที่ภาพพระและการภาวนาของเรา กำลังใจส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป